สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับช่องเลขพารวย Channel นะครับ ช่องที่นำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับลอตเตอรี่นะไทยนะครับ มีอะไรบ้างไปดูกันนะครับ
มาดูสถิติการออกเลขท้าย 2 ตัวนะครับ งวด 1 ธันวาคมให้ 78 นะครับ ออก 08 ครับ 16 ธันวาให้ 01 นะครับ ออก 14 นะครับ 30 ธันวาคมให้ 89 นะครับ ออก 58 นะครับ 17 มกราคมให้ 34 ออก 47 นะครับ 1 กุมภาพันธ์ครับ ให้ 1 ให้ 90 นะครับ ออก 92 แล้วงวดล่าสุดนี้นะครับ นี่ครับ 16 กุมภาพันธ์จะมาถึง 25 นะครับ 2 กับ 5 จะติดหรือเปล่าครับ 2 ตัวล่าง 1 ในนั้นครับ แต่ถ้าไม่มีอาจจะออก 03 09 37 นะครับ ยังไงก็ติดตามกันดีๆนะครับ งวดนี้ครับสำหรับเลข 2 ตัวล่างครับ